สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางฮานอยนะคะ สูตรของแอดนะคะ เอาลืมนะคะ ทางช่องนะคะ เป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะคำเตือนก่อนนะคะ นี่คำเตือนนะคะ ขึ้นคำเตือนแล้วนะคะตุ๊ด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 อ่านแล้วนะคะ เรียบร้อยฟุบฟับฟุบฟับฟับอ่า มาดูเลยนะคะ ทุกคนลืมค่ะ มัวแต่ไอ้นี่นะคะ ทุกคนมีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะคะ ก่อนที่จะเข้าคลิปนะคะ ก่อนที่จะเข้าคลิปนะคะ งูเห่านะคะ งูเห่ามาล่าสุดเลยนะคะ วันนี้เนาะก็แอดอัดคลิปตอนกลางคืนนะคะ ของวันวันอังคารตอนกลางคืนเนี่ยค่ะ ดึกๆนะคะ ประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยค่ะ อัดคลิปนะคะ ตอนหัวค่ำอะค่ะ ตอนประมาณเกือบหกโมงหกโมงอะไรเนี่ยแหละค่ะ ก่อนที่จะปล่อยหวยลาวพัฒนาเนาะโอ้ยวุ่นกันใหญ่เลยนะคะ งูเห่ามาค่ะ ทุกคน งูเห่ามานะคะหมามันไปสู้กับงูค่ะหมามันไปสู้กับงูเห่านะคะ อุ้ยมันพ่นพิษใส่ตาหมาแอดแม่อุ้ยแอดก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ทุกคนไม่ พ่อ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 อยู่พอดีนะคะ เลยจัดการดีนะไปช่วยมันทัน แม่งแล้วก็มันมันหมาน้อยอะค่ะ แม่งไม่รู้จักหลบอะ สองรอบแล้วนะคะ ที่มันโดนแต่ว่าตอนนี้ไอ้ตัวน้อยอะไอ้ตัวน้อยอะตาตาดีกว่าเพื่อนหน่อยนะคะ แต่ก็โดนไอ้ตัวน้อยอะที่ที่งวดก่อนมันมันโดนนะคะ ถ้าโดนอีกรอบนี้ก็คือน่าจะบอดค่ะ เพราะว่ารอบรอบที่ผ่านมาก็เหมือนตามันเป็นฝ้าๆเนาะแต่ว่าอี อีสองตัวใหญ่เคลื่อนตัวไม่เร็วหรือยังไงไม่รู้ตัวใหญ่มาก งูเยอะมากทุกคนแอดก็เลยมาบอกค่ะเผื่อทุกคนชอบนะคะ เลขบ้านเจ็ดเอ่ออะไรนะเจ็ดสามเก้าอีกนะคะเผื่อเอาไปฮานอยหรือว่าลาวพัฒนานะคะแย้มๆนะคะ ชนของเจ้าแม่ด้วยนะคะ ยิ่งเห็นของเจ้าแม่นั่นแหละค่ะ ยิ่งแบบเฮ้ย นั่นแหละแอดก็เลยแบบว่าเฮ้ยโมเมนต์มันสิมาอีหลีแบบว่าว่าสันเนาะแอดก็เลยมาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังนะคะ งูเห่านะคะ มันก็ไปสู้กันกับงูเห่านะคะ แม่งละเสือกหลบไม่เป็นนะคะ หลบไม่เป็นหมาไอตัวใหญ่อะ แต่ว่าไอตัวน้อยนี่หลบได้นะคะ แต่ว่าโดนตาไปข้างหนึ่งแต่อีสองตัวเต็มเต็มเลยนะคะ เพิ่งจะหายจากรอบก่อนที่เคยถ่ายรูปลงให้ค่ะทุกคน รอบนี้มาอีกแล้วงูเยอะมาก โอ้ยอย่าเลี้ยงด้วยไก่ทุกคนด้วยโอ้ตายแล้วตายแล้วว่าสันถ้าไอ้ไอ้เหลี่ยมไอ้หลามอะไรก็เพิ่งจะตอนตอนเมื่อวานใช่ไหมวันก่อนวันที่หวยลาวพัฒนาออกเพิ่งจะบอกไปใช่ไหมว่ามันมานะคะทุกคน แล้วนี่อีกนะคะ ล่าสุดนี่งูเห่านะคะ แต่เคยมันเคยมาอย่างนี้นะคะ ออกเลขบ้านรัฐบาลไทยนะคะ ทุกคน รัฐบาลไทยนี่อย่าลืมเตือนกันไว้ด้วยแอดจะไปจัดไว้บนนี่แหละค่ะ พอดีเก้าพอดีเนาะบนสูตรแอดได้เก้าพอดีแอดก็จะไปจัดเลขบ้านไว้นี่แหละใดบ่ใดก็บ่ฮู้แล้วค่ะ แต่ว่าเคยได้เลขบ้านนะคะ แต่พอลาวพัฒนาก็ออกพอดีได้เจ็ดเก้าโอ้ถ้ามาสองเจ็ดเก้านะคะ เอ้ยถ้ามาสามเจ็ดเก้าเมื่อวันจันทร์นะโอ้ ยได้สลองมดคุมอีหลีค่ะ ดีนะที่มันเป็นสองเจ็ดเก้านะคะ ทุกคน โอ้ยไม่งั้นน่ะอ่วมค่ะ จริงๆ พูดละสองบาท <laughs> เอ้า เอาว่าเวอร์ไปก่อนเลยเนาะ เราต้องอลังการนะคะทุกคนพูดแบบเอ้ยดูอลังการมากเลย เอฟ ซี แบบโอ้ไปต้นซ่อนเดี๋ยวว่าสันสองบาท อ่ะเจ็ดแปดเก้านะคะทุกคนมาเข้าเรื่องของเรานะคะนี่นี่มันสิมาอีกนี่บอกหกศูนย์เจ็ดนี่เว้ย ก็มองเท่งไปนะคะมองเท่งโอ้ผู้ใดสิว่าจังไดก็ว่าเด้องูเห่านะคะทุกคนไม่ไม่ไม่ บ่บ่เป็นแต่อันนี้ให้ปล่อยไปดอกงูเห่าโตดำเขมือแผ่แม่เบี้ยเลยนะคะทุกคน มันก็อุ้ยแอดเห็นเลยนะคะมัน มันพุ่งน้ำลายเขาเรียกว่าอะไรพ่นพิษมันอะจุดจุดโอ้ยพากันวิ่งกับไอเราก็จะไปดึงหมาออกมานะคะโคตรเหนื่อยเลยค่ะทุกคนแล้วหมามันแรงมันจะสามตัวเนาะ โอ้ยมันก็จะกระโจนใส่งูงูก็กระโจนใส่หมานะคะ โอ้ย ทุกคนเมื่อย เหมือนแห้งค่ะก็ยังว่าแต่ละมือแต่ละดีนะคะแต่ว่างูเยอะมาก มันคือหลายเถอะวะมันหน้าฝนบอกค่ะหรือยังไงว่าแต่ว่าบ้านแอนมันก็เป็นป่านะคะ มันเป็นป่าเนาะเป็นสวนผลไม้เป็นแบบมันก็จะสวนผลไม้มันก็ไม่เชิงนะคะแบบเราปลูกต้นไม้แต่กระท้อนขนุนฝรั่งมังคุดมะม่วงอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้รก แต่มันก็รก ที่ข้างๆกันมันเป็นป่า ที่ข้างหน้าก็เป็นป่า <laughs> มีแต่ป่าล้อมรอบนะคะไม่มีรั้วนะคะ รั้วมันแพงเกินค่ะปัจจุบันนี้รั้วโอ้โหตอนนั้นกี่ปีแล้วถามเขาเขายังเป็นเท่าไหร่นะตอนนี้ไม่ใช่แพงกว่าเดิมแล้วไม่ไม่มีตังค์ทำหรอกค่ะ โอ้ทำรั้วทำบ้านได้หลังหนึ่งว้ายไม่เอาค่ะ นี่นะคะทุกคนนะคะหาซื้อกกใหม่มาปลูกอ้อมเอางูเขียวบาด <laughs> งูเขียวแอดแอดเอาแอดเอาไอ้ชาดัดนะคะมาปลูกเป็นรั้วเนาะทุกคน ชาดัดมาปลูกเป็นรั้วมันก็สวยอยู่แล้วแม่งแต่งูเขียวแม่งอย่า โอ้ยหลายแต่ละมือแต่ละดีแอดละเลิกกลัวงูเล็กไปแล้วนะคะทุกวันนี้เจ็ดแปดเก้านะคะทุกคนนี้ นี่นะคะทุกคนก็เต็มเต็มนะหน่อยสาหน่อยกาชาติหน่อยจิตนะคะนี่นะคะหน่อยจิตโอ้นี่ไงสี่นะคะสี่เนาะสี่หลักร้อยสี่เก้าหนึ่งโอ้ได้ตัวนะคะทุกคนหนึ่งหกหกนะคะอ่าหกหกได้หน่อยพิเศษนะคะ อ่าหกศูนย์เจ็ดแตกสามตัวอีกแล้วเย่แอดเป็นนางเอกนะคะวันนี้แอดเป็นนางเอกนะคะทุกคนโอ้ดีใจด้วยนะคะที่แตกไปถูกทางเฮ้ยวันนี้นะคะหมานกันไหมเนาะได้กันไหมคะ ดีใจด้วยค่ะทุกคนดีใจด้วย ไปถูกทางนะคะแอดไม่ได้ไปเลยนะคะ ก็ยังว่าโอ้เสียดายค่ะจ้ะไม่งั้นได้สามตัวเลยนะคะได้สามตัว จับมา โอ้ตอนนี้ตาก็บวมอยู่นะคะเพิ่งจะปัวหมามานะคะ ไปหาหมอก็ได้ยาหยอดตาวะ เมื่อยค่ะ แต่ละมื้อแต่ละเดเมื่อยแต่นำลูกชาย ลูกชาย ลูกชายนี่นะคะอ่ะตามนี้เลยนะคะ ทุกคนตามนี้เลยเผื่อใครชอบด้วยนะคะ ก็เอามาเล่าให้ฟังนะคะ เอามาเล่าให้ฟังเนาะแต่ไม่รู้จะมาไหมนะคะแอดก็ไม่รู้แล้ว แต่ว่างูเห่า มันเคยมาแล้วได้รอบนั้นน่ะที่แอดเล่าให้ฟังอะค่ะ งูเห่า แต่ว่าไปออกรัฐบาลไทยนะคะ งูเห่า อีอีเหลือมอีหลามอะออกลาวพัฒนาเลยนะคะ ถ้าลาวพัฒนาวันนั้นมาสามเจ็ดเก้าแล้วมึง มึงมาสองเจ็ดเก้าเอาเป็นยังค่ะ เอานี่นะคะฮานอยรวมนะคะ วันที่เจ็ดนะคะ ทุกคนสี่ห้าหกนะคะอ้าวเบิ้ลหามนะคะ จับได้เบิ้ลได้หามอีกแล้วนะคะ ทุกคนเบิ้ลอีกแล้วนะคะ ทุกคนสี่สี่นะคะ เบิ้ลนะคะ จับได้เบิ้ลได้หามอีกแล้วนะคะ สวยงามพระรามแปดแอดกลัวสูตรนี้นะคะแอดกลัวสูตรนี้มีมันไปลาวพัฒนานี่หกสามพอดี โอ้หกสามเอ็ดกับมักอยู่ในนี้แอดสิ เนี่ยหกสามนะคะ เรามีไหมคือบน ล่างก็ไม่รู้มีไหมเดี๋ยวต้องไปดูนะคะ ลาวพัฒนานี่เนี่ยมันจะออกทำไมเลขตรงนี้มันต่ำจังเลยก็ไม่รู้นะคะ ได้ต่ำไม่ใช่พรุ่งนี้ลาวพัฒนาจะมาต่ำเนาะจับได้เบิ้ลได้หามนะคะ โอกาสเบิ้ลหามสูงเลยนะคะพรุ่งนี้ระวังนะคะ ลาวพัฒนานี่แหละแอดว่านะคะสี่ห้าหกนะคะสี่สี่สี่สามสี่สองนะคะห้าสี่ห้าสามห้าสองหกสี่หกสามหกสองนะคะห้าหกห้าเก้านะคะเม็ดเดียวมาจากตรงนี้นะคะ ตารางก็สี่เก้าหกสามนะคะห้าหนึ่งสองนะคะสี่ห้าหกสี่ห้าสี่สี่สามหกสี่สามสี่นะคะสองห้าหกสองห้าสี่สองสามหกสองสามสี่นะคะ อันนี้ก็เป็นเลขธูปนะคะ ก็ยังไม่แตกนี่นะคะ งูเข้าบ้านก็บ้านเลขที่นะคะนี่บ้านเลขที่เจ็ดสามเก้านะ เออเจ็ดสามเก้าเจ็ดสามหกตัวเดียวกันนั่นแหละค่ะนี่ก็เลขรถนะคะสองสามพอดีเห็นมันมีในนี้เนาะ เนี่ยค่ะ ตามนี้เลยนะคะนอยกินให้ไปที่ห้าหกนอยพิเศษสี่ห้านะคะนอยปกติสี่สองสี่นอย วี ไอ พี เก้าศูนย์นะคะนอยกาชาดห้าหกนะคะนอยสามัคคี เอ่อนอยสามัคคีนะคะ ห้าหกนะคะนอย พัฒนาเจ็ดแปดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ